จ้า
อะไร
มันมาลงเรา
เออเปล่าเอา
อ๋อ
พี่เด็กอุ้ย
โอ้
ได้กันได้
โห
โอ้
อุ้ย
ได้กินปลานิ่นโทดแล้ววัน้นี้
โอ
กินปลานิ่นโทดแล้ววันนี้
โอ้สบายสบาย
ได้กินปลานิ่นโทดแล้ว
ไหน
ได้กินปลานิ่นโทดแล้วนี่
นี่ลูกมันโอ้ยไป
เพราะงี้ได้ชัดปลานิ่นนี่ ได้กินนิ่นโทดแล้ววันนี้
โอ้ตัวนี้ช่วยอย่างตัวนี้
รอบแรกก็ดวงดีเลยนะ
อืม ได้เลยนะ โอ้ช่วยดาตัวนี้พี่เลย
บางอย่างนะนี่คาดว่าเราเดี๋ยว
โอ้ระวังระวัง ระวังระวัง
นายตาถือโชว์ก่อนดิ
มันกัดมันกัด
ระวัง
อืมมันกัดขาด
นายถือโชว์ก่อนถือโชว์ก่อน อืม
เอ้ไม่ไปเลยนะ
มันบอกว่ามันลอยน้ำมันไม่จม
โอ้โอ้ตาตาโอ้โอ้ โอ้ โอ้โจร
เดี๋ยวปาก่อนปาก่อน
โจร
อืม
อืม เฮ้ไม่บาน อืม อืม
ใช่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 
จับจับไปอีกแล้ว อืม อืม ฝากระติก อืม
หมองมันขาบกัน
ไม่รู้
มันขาบ อืมไม่ปล่อย อืม
ขาดไปต่างวันลุยละ อืมขาดไปอีกละ ตกมา ที่ใจชี้ก็เลย
ไม่ออก
โอ้ย
ดูกันเลยลุกลุก
ตาโชว์ก่อนโชว์ก่อน ไหน
อืมขาบอยู่เลย
ลองมาดูนะ
อืม
ไหน
ลูกนั้นงามจัง